ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งลูกชายช็อกโกแลตครับ แม่จะเป็นแม่ไทยครับถ่ายสูงอยู่120บวกครับ นี่ครับ ตอนนี้ลูกก็ออกได้ประมาณ14มื้อแล้วครับ เนื้อหนังกำลังจะมาครับ ช็อกโกแลตนี่ก็ถือว่าจ่ายลูกเก่งครับจ่ายลูกเก่ง ถ้าเป็นตัวแม่นี่คือสิได้การอยู่ครับ เดี๋ยวไล่ให้เบิ่งครับนี่เบิ่งครับ นี่ครับลูกไส้ช็อกโกแลตครับ เนื้อหนังแข้งขา สี ได้สุอยางเลยครับเบิ่งครับ หนาลึกตะนอกมีแข้งขาใหญ่แข้งขานี่บ่ต้องห่วงครับเรื่องกระดูกโครงสร้างใหญ่ตั้งแต่ตอนออกครับ ออกเองบ่ได้ครับแม่นี่ต้องซอยคลอดครับ นี่ครับอายุ14มื้อ ลูกไส้ช็อกโกแลตครับเบิ่งครับ ถือว่าแดงดีหน้าสันบามันครับ ใจลูกดีครับเบิ่งครับแม่ก็บ่ใหญ่ครับแม่ท้ายสูงแค่120บ่เกิน125ครับ ประมาณนี้ตอนเอาเขามาใหม่ๆมัน ท้ายสูง123 24ครับตอนนี้ก็น่าจะประมาณ25นี่แหละครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นอ้ายครับอายุประมาณ2ปีครับ นี่ครับน้อง แดงดีครับ สำหรับการพัฒนาก็ ถือว่าเป็น อย่างที่พอใจครับพอใจแห้ง ถ้าได้ลูกประมาณนี้เพราะว่าเป็น แม่กับเป็นแม่งวดไทย ได้ลูกประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคเลยครับ งามครับ ส่วน ตัวนี้ก็เป็น งวด ลูกงวดไทย คือกันครับแต่ว่าเป็นพอจะเป็น พ่อโตผสมโต ตัวนี้เพิ่นสมหลอดครับ เป็นงัวพ่อใหญ่ผมเองครับออกจากคอกผมนี่แหละผมว่าไม่เพิ่นเลี้ยงเป็นงัวหน้า เพิ่นฝากเลี้ยงเป็นเมื่อกี้ มื้อนี้ก็ออกมาได้14มื้อ ออกมาได้14มื้อครับ ย่างไปหาเบิ่งบ่ได้ครับมันบังครับต้องขออภัยพี่น้องที่เขามาชมนำครับ เบิ่งครับ หน้าตา หน้าสันหน้าป้อมหน้าเหียนแห้งครับ วงข้องามเลย วงข้อ ความหนาความหยังก็ได้การครับ เดี๋ยวอะไรมันอันนี้ครับ เบิ่งครับ ยับย่นตั้งแต่น้อยๆเลยออกมาก็ย่นเลยครับ เถิกหน่อยตัวนี้ ตอนออกมาก็ย่น ซอยคอดให้ใหญ่จองก็ใหญ่เวียดมา ดึงให้ครับ แม่นี่ก็ออกเองบ่ได้ครับมันตัวใหญ่เกิน ขาใหญ่ขายาวดีครับ นี่ครับสำหรับการพัฒนาก็ บ่ผิดหวังครับ สำหรับพ่อพันธุ์นี้ ช็อกโกแลตครับ UN สายเลือดดี ใจลูกดีครับ ซูมเบิ่งครับเบิ่งครับ เบิ่งด้วยครับเนื้อหนังเพิ่น ย่นบ่ครับ10กว่ามื้อครับประมาณ14มื้อออกวันที่20ตอนนี้วันที่4 14มื้อครับเบิ่งครับ ความรอเพิ่น หน้าตาความรอ ในการบ่ครับ ถ้าเป็นตัวแม่ก็เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับ เป็นตัวผู้นี่ยังเป็นพ่อพันธุ์บ่ได้ปานใดครับเพราะว่ามันเป็น สายเลือดงัวไทย มันอาจจะบ่สูงครับ แต่ว่าเนื้อหนังมันจะดีครับผสมกับบามันเลือดร้อย นี่ครับ อ้ายก็2 ปีครับแต่ว่าน้องนี่ เพิ่งได้14 15มื้อ14มื้อครับเบิ่งครับ งามบ่ครับพี่น้อง สุดยอดได้ผมว่าซ้ำนี่ ความหนาความย่นแข้งขาใหญ่ตะนอก มีตะหน่อยเลยครับตะนอกเพิ่น สีแดงดีครับขันเป็นตัวแม่นี่โอ้ย ว่ามันถือเลขก่อนนะครับขันเป็นตัวแม่ งามครับ เบิ่งเป็นตัวอย่างได้ครับเปรียบเทียบเบิ่งครับแต่ละพ่อพันธุ์ เดี๋ยวมือใหม่ผมจะไปถ่ายอันลูกชายทศพลให้เบิ่งครับอายุประมาณ ปีกว่า ลูกชายทศพลครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายให้เบิ่งครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่ง ลูกชาย ช็อกโกแลตก่อนครับ คอกเพิ่นก็บ่ใหญ่ครับคอกเพิ่นเฮ็ดคอกน้อยๆนี่ครับคอกบ่ใหญ่ครับมีงัวอยู่แค่นี้ก็เลยเพิ่นเฮ็ดบ่ใหญ่ ก็เป็นคอกงัวเก่าผมนะครับเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาใหม่อีก ตะกี้คอกงัวจะอยู่นี่ผมก็เลยย้ายไป ไว้อีกหม้องหนึงครับ พื้นที่มันจะกว้างกว่าตรงนี้อีกครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆมื้อนี้ก็พา พี่น้องมาเบิ่ง เป็นตัวอย่างซื่อๆครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม